ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับสยามแอมบูเลนซ์ก่อนเลย สยามแอมบูเลนซ์นะครับ ก็คือหน่วยบริการรถพยาบาล ซึ่งเป็นของเอกชน พูดกันง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือรถพยาบาลเอกชนนะครับ บุคลากรทางการแพทย์ของเราก็จะมีตั้งแต่นางฟ้าจนถึงนางมารนะฮะอ้ายพูดเล่นนะครับ <laughs> หยอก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 นะฮะ เอาเป็นว่าสวยไม่ส่าง สว่างไม่สวยประมาณนั้นนะครับทุกท่าน
รถด่วนขบวนสุดท้าย บอกเตือนเหมือนกับ
บุคลากรในหน่วยงานเราก็มีตั้งแต่ EMT EMR PN NA AEMT Paramedic นะครับ รวมไปถึง RN และก็ด็อกเตอร์นะครับ โอ้ มีเยอะแยะสารพัดสารเพนะฮะ ทุกระดับบริการประทับใจวาซาน เข้าเนื้อหาเลยครับ ของเราก็จะมีตั้งแต่บริการรถพยาบาล standby บริการรถพยาบาลดูแลผู้ป่วยนำส่งผู้ป่วยตามหมอนัดต่างๆ หรือว่าเข้ากองถ่ายละครอะไรประมาณนั้นนะครับ พูดง่ายๆคือบริการรถพยาบาลแบบครบวงจร รวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยทางอากาศยานด้วยนะจ๊ะ และอีกหนึ่งบริการที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวิทยากรสอนปฐมพยาบาลเบื้องต้นอย่างฮาสุดๆ สาระไม่ค่อยมีแต่หน้าตาดีไปวันๆ แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ ให้กับทางโรงเรียนด้านสุขภาพหลายๆที่หลายๆแห่งเลยนะครับ เอาพูดง่ายๆคือหล่อหล่อสุดๆ ยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องในเด้อครับ เด้อรถพยาบาลสยาม